อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า Z สองห้าศูนย์นะครับ คันนี้ปีคศสองพันสิบหกแท้นะครับ สีเขียวดำนะครับ รถบ้านเดิมเลยนะครับยางหน้าหลังเต็ม มีชิวหน้านะครับคันนี้ รถเดิมนะครับ ท่อเดิมหมดเลยนะครับผม กุญแจสองดอกครบนะครับ เอกสารครบเล่มโอน ไมล์หกพันสี่นะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ สวยครับ ระบบไฟติดหมดนะครับ เล่มสวยนะครับ เล่มสะอาดสวยนะครับ รถรวมๆสวยมากคันนี้ ประมาณนี้ครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับผม รถอยู่จังหวัดน่าเจริญนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ